AI ที่เราคุ้นเคยกันดีที่เป็นแชทบอทเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันกำลังจะก้าวไปอีกขั้นแล้วล่ะครับ คือจากที่แค่คุยได้อย่างเดียวเนี่ยนะ มันกำลังจะลงมือทำสิ่งต่างๆ ในโลกจริงได้แล้วล่ะ เอ๊ะ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง เรามาดูกันครับ
ลองคิดตามกันดูนะครับ จะเป็นยังไงถ้า AI ที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย มันทำได้มากกว่าแค่พูดคุย ไม่ได้เป็นแค่สมองในกล่องที่เก่งแต่ทฤษฎี รอรับคำสั่งอย่างเดียว แต่เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่ ลงมือทำนู่นทำนี่ให้เราได้จริง ๆ เลย นี่แหละครับ คือวิวัฒนาการที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้
เอาละครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง ก็จะเริ่มตั้งแต่ปัญหาของ LLM การให้ห้องสมุดหรือที่เรียกว่า RAG แล้วก็การให้กล่องเครื่องมือกับมัน จนไปถึงกำเนิดของ AI Agent และสุดท้ายเลยที่สำคัญมาก คือเรื่องพลังที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบ เรียกว่าไล่ดูกันไปทีละสเต็ปเลยครับ ว่ามันฉลาดขึ้นและเก่งขึ้นได้ยังไง
โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ปัญหาของ LLM คืออะไร คือต้องบอกว่า LLM ทั่วไปเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับอัจฉริยะเลยนะ แต่อัจฉริยะที่ถูกขังอยู่ในกล่องอะครับ คือมีความรู้เยอะมากก็จริง แต่ความรู้ทั้งหมดนั่นน่ะ มันหยุดนิ่ง แล้วก็ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงเลย ปัญหาใหญ่ที่สุดของมันเลยนะ ก็คือความรู้มันมีวันหมดอายุครับ หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า knowledge cut off อะนะ ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะครับ สมมติว่าโมเดล AI ตัวเนี้ยถูกเทรนด้วยข้อมูลล่าสุด สมมติว่าเมื่อเดือนที่แล้ว แล้ววันนี้เราไปถามมันเกี่ยวกับผลเลือกตั้งที่เพิ่งประกาศไปเมื่ออาทิตย์ก่อนคำตอบคือ มันไม่รู้เรื่องเลยครับ เพราะว่าข้อมูลนั้นมันใหม่เกินไปสำหรับมัน มันไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้มาก่อน อ่ะ ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า อ้าว ก็ทำไมไม่แค่ยัดข้อมูลใหม่ๆทั้งหมดเข้าไปใน prompt เลยล่ะ ให้มันรู้เรื่องไปเลยสิ ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้ครับ เพราะมันจะเจอปัญหาใหญ่ๆอยู่ 3 ข้อเลย คือ 1. Context มันจำกัด 2. ประสิทธิภาพอาจจะแย่ลง และ 3. ค่าใช้จ่ายนี่พุ่งกระฉูดเลยครับ
โดยเฉพาะปัญหาเรื่องประสิทธิภาพที่แย่ลงเนี่ยมันเห็นภาพชัดมากเลยครับ จากการทดสอบที่เขาเรียกว่า เข็มในกล่องฟาง คือลองนึกดูนะครับ การที่เราใส่ข้อมูลที่ไม่จำเป็นเข้าไปใน prompt เยอะๆเนี่ย มันก็เหมือนเราไปเพิ่มขนาดกองฟางให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับพอเป็นแบบนั้นปุ๊บ LLM มันก็จะเริ่มสับสน แล้วก็หาเข็มหรือว่าข้อมูลชิ้นสำคัญจริง ๆ ที่เราอยากได้ ไม่เจอ เพราะฉะนั้นการอัดข้อมูลทุกอย่างเข้าไปให้มันเนี่ยไม่ใช่ทางออกที่ดีเลยครับ
แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี ทางออกแรกเลยนะครับ ที่จะช่วยปลดปล่อยอัจฉริยะในกล่องของเราออกมาได้ก็คือ เราต้องให้ห้องสมุดส่วนตัวกับมันครับ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกเท่ๆนะครับว่า Retrieval Augmented Generation หรือที่เราเรียกกันสั้นๆ ง่ายๆว่า RAG ครับ
เจ้า RAG เนี่ยนะครับ มันทำงานเหมือนเป็นบรรณารักษ์ส่วนตัวที่ฉลาดแล้วก็ว่องไวมากๆเลยครับ คือพอเราถามอะไรไปปุ๊บ หน้าที่ของมันคือวิ่ง ไปดึงข้อมูลที่สดใหม่ แล้วก็ตรงประเด็นที่สุดจากคลังข้อมูลข้างนอก แล้วก็เอาข้อมูลนั้นมาเสริมเข้าไปในคำสั่งของเราทันทีเลย
จากนั้น LLM ถึงค่อยสร้างคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็อัปเดตที่สุดออกมาให้เราครับ กระบวนการของ RAG เนี่ยจริง ๆ แล้วมันง่ายมาก ๆ เลยครับ มันมีแค่ 3 สเต็ปเท่านั้นเอง Retrieve คือไปดึงข้อมูลที่ใช่มา Augment คือเอาข้อมูลนั้นมาเสริมในคำสั่งเดิมของเรา และสุดท้าย Generate ก็คือส่งต่อให้ LLM สร้างคำตอบออกมา ง่ายง่ายๆแค่นี้เลย ด้วยวิธีนี้ LLM ก็จะมีข้อมูลล่าสุดติดตัวตลอดเวลา โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินเสียเวลาเทรนมันใหม่ทั้งหมดเลยครับ เอ๊ะ แล้วมันจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าต้องไปดึงข้อมูลชิ้นไหนมา คำถามดีเลยครับ หลักๆ แล้วเนี่ยมันมี 2 วิธีครับ วิธีแรกเรียกว่า semantic search คือหาจากความหมายครับ ถึงแม้เราจะใช้คำคนละคำ แต่ถ้าความหมายมันใกล้เคียงกัน มันก็หาเจอ ส่วนอีกแบบก็คือ keyword search แบบที่เราคุ้นเคยกันดีเลย คือหาคำที่ตรงตัวเป๊ะๆ ซึ่งระบบ RAG เก่งๆ สมัยนี้เนี่ยนะครับ เขาก็จะใช้ทั้ง 2 วิธีนี้ผสมกันเลย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด โอเคครับ ไปกันต่อเลยนะ หลังจากที่ AI ของเรามีสมองที่อัปเดตตลอดเวลา โดยห้องสมุดแล้วเนี่ย สเต็ปต่อไปก็คือ เราจะให้มือกับมันครับ ใช่แล้วครับ เราจะให้กล่องเครื่องมือกับมัน เพื่อให้ LLM ไม่ได้แค่รู้ข้อมูล แต่สามารถลงมือทำสิ่งต่างๆ ในโลกจริงได้ด้วย ซึ่งเทคนิคนี้เราเรียกว่า tool calling ครับ คือถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ Tool calling เนี่ย มันคือการทำให้ LLM สามารถสั่งการให้เกิด action จริง ๆ ขึ้นได้ มันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในโลกของตัวหนังสืออีกต่อไปแล้ว ซึ่งทาง IBM เขาก็ให้คำจำกัดความไว้ชัดเจนเลยครับว่า มันคือการทำให้ระบบทำงานที่ซับซ้อนให้สำเร็จได้ โดยการเข้าถึงและลงมือทำกับทัศนากรภายนอกนั่นเอง ลองมาดูตัวอย่างการทำงานของมันแบบง่ายๆกันนะครับ สมมุติว่าเราบอก AI ว่า หาตุ๊กตาหมีที่สแตนฟอร์ดให้หน่อย สเต็ปแรกเลย LLM มันจะคิดแล้วก็แปลงคำพูดเราให้เป็นเหมือนโค้ดคำสั่งครับ เช่น find teddy bear location Stanford จากนั้นสเต็ปที่ 2 ระบบข้างนอกก็จะเอาโค้ดเนี้ยไปรันจริง ๆ เลย และสุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้จากการรันโค้ดก็จะถูกส่งกลับมาให้ LLM เพื่อเรียบเรียงเป็นคำพูดภาษาคนสวยๆ ตอบกลับมาให้เราฟังครับ แล้วในกล่องเครื่องมือเนี่ยมันมีอะไรได้บ้าง โอ้โห เพียบเลยครับ เราแบ่งเป็นกลุ่มๆได้เลยนะ อย่างแรกก็เป็นเครื่องมือสำหรับให้ข้อมูล เช่น เช็คสภาพอากาศ ดูราคาหุ้น หรือช่วย search หาข้อมูลให้ กลุ่มที่ 2 ก็เป็นพวกคำนวณครับ เหมือนมีเครื่องคิดเลขเทพๆติดตัว และกลุ่มที่ 3 นี่แหละครับที่เด็ดสุดๆ คือเครื่องมือที่ลงมือทำแทนเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการส่งอีเมล หรือแม้กระทั่งจองตั๋วเครื่องบินให้ สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ เอาละครับ ตอนนี้ AI ของเรามีทั้งห้องสมุดที่ทำให้มันมีความรู้ล่าสุด แล้วก็มีกล่องเครื่องมือที่ทำให้มันลงมือทำได้ เมื่อสองสิ่งนี้มารวมกัน มันได้ให้กำเนิดสิ่งที่ทรงพลังขึ้นไปอีกขั้นครับ สิ่งนั้นเรียกว่า AI Agent ครับผม นี่คือผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถคิด วางแผน แล้วก็ทำภารกิจที่ซับซ้อนๆ ให้สำเร็จได้ด้วยตัวของมันเองเลย
แล้ว Agent มันต่างจาก Tool Calling ธรรมดายังไงล่ะ ถ้าจะให้เทียบง่ายๆ นะครับ Tool Calling เนี่ย มันเหมือนการทำงานชิ้นเดียวแล้วจบ สั่งให้เช็คสภาพอากาศมันก็เช็คแล้วก็จบ แต่ Agent เนี่ย มันทำงานเป็นลูปครับ มันคิดต่อได้ มันสามารถใช้เครื่องมือหลายๆ อย่างมาประกอบกันเพื่อทำเป้าหมายที่ใหญ่กว่าให้สำเร็จได้ คือไม่ใช่แค่เช็คสภาพอากาศให้เรานะ แต่มันสามารถวางแผนการเดินทางทั้งหมดให้เราได้เลย
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ เรามาดูการทำงานของเอเจนต์ผ่านกรอบความคิดที่เรียกว่า ReAct กัน ซึ่งก็ย่อมาจาก Reason บวก Act หรือก็คือ คิด แล้วก็ลงมือทำนั่นเองครับ สมมุติเราบอกเอเจนต์ว่า ตุ๊กตาหมีของฉันหนาว ดูนะครับว่ามันจะคิดยังไง ขั้นแรกมันจะสังเกตก่อนเลย เอ๊ะ ตุ๊กตาหมีหนาว แต่เราไม่รู้อุณหภูมิห้องนี่นา จากนั้นมันก็วางแผนว่า โอเค งั้นฉันต้องหาอุณหภูมิห้องก่อน แล้วมันก็ลงมือทำครับ ใช้เครื่องมือ get current room temperature พอมันได้ผลลัพธ์มาว่า 65 องศา F มันก็สังเกตอีกรอบว่า โห หนาวไปนะ มันเลยวางแผนใหม่ ต้องเพิ่มอุณหภูมิ แล้วก็ลงมือทำอีกครั้ง โดยใช้เครื่องมือ adjust temperature เห็นไหมครับ มันจะคิดทำคิดทำสลับกันไปเป็นลูปแบบนี้แหละครับ จนกว่าภารกิจจะสำเร็จ
และแน่นอนครับ เหมือนในหนังเลย พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง พอ AI มันสามารถลงมือทำสิ่งต่างๆ ในโลกจริงได้แล้วเนี่ย มันก็เปิดประตูไปสู่ความเสี่ยงใหม่ๆ ที่เราต้องหันมาให้ความสำคัญกันอย่างจริงจังเลยครับ
ลองนึกภาพตามดูนะครับ ถ้ามีคนไม่ดี พยายามสร้าง prompt ที่มีเจตนาร้ายขึ้นมา เพื่อหลอกให้เอเจนต์ที่มีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ย ดึงเอารหัสผ่าน หรือข้อมูลบัตรเครดิตของเรา แล้วก็ส่งข้อมูลทั้งหมดนั่นไปที่อีเมลของแฮกเกอร์ น่ากลัวใช่ไหมครับ แต่นี่คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ นะครับ แล้วเราจะป้องกันเรื่องพวกนี้ได้ยังไง ตอนนี้เนี่ยนะครับ แนวทางหลักๆ ก็คือการสร้างด่านป้องกันขึ้นมา 2 ด่านครับ ด่านแรกเลยคือป้องกันตั้งแต่ขั้นตอนการเทรนโมเดลเลยครับ คือเราต้องสอนให้มันรู้จักว่าอะไรคือความอันตรายและต้องหลีกเลี่ยงตั้งแต่แรก ส่วนด่านที่ 2 คือด่านตอนใช้งานจริงครับ จะมีระบบคัดกรองความปลอดภัยคอยมอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลาเลย คอยเช็คทั้งคำสั่งที่เข้ามา และผลลัพธ์ที่จะส่งออกไปแบบเรียลไทม์ครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในวันที่ AI ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือที่รอรับคำสั่ง แต่กลายเป็นผู้ช่วยที่คิดและทำงานได้ด้วยตัวเอง ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเทคโนโลยี มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงขนาดไหน และนี่คืออนาคตที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบครับ